ดีทุกท่านนะครับที่มาด้วย สวัสดีครับอาจารย์อยากสอบถามเรื่องสมาธิถึงขั้นไหนที่จะรักษาโรคต่างๆโรคร้ายแรงได้แล้วสมาธิรักษาโรคได้อย่างไร มันไม่ได้ทั้งหมดนะครับการรักษาโรคด้วยสมาธิเนี่ยมัน ถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับระบบเลือด ระบบไหลเวียนเลือดระบบ ลมในร่างกายอย่างเงี้ยแล้วก็ มะเร็งนี่แล้วแต่นะบางทีก็หายบางทีก็ไม่หาย คือแบบถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับเลือดโรคเลือดเรื่องลมอย่างเงี้ยก็ช่วยได้นะเพราะว่ากำลังสมาธิมันจะไปทำให้ความดันเลือด แบบสูบฉีดได้ 100% เนี่ยนะ เวลาเราปฏิบัติธรรมนะ ก็ทุกกรรมฐานนะสามารถรักษาโรคได้เฉพาะที่เป็นแบบ โรคเลือดทั่วไปอย่างเงี้ยตอนที่ผมไป ปฏิบัติธรรม เข้าคอร์สหลายๆวันอย่างเงี้ยไปค้างหลายๆวันที่วัดเนี่ยผมก็ไม่ป่วยนะ ไม่ป่วยเลย อย่างผมเป็นกรดไหลย้อนตลอดเวลาเงี้ยคือแบบพอไปอยู่วัดแล้วไม่เป็นอย่างเงี้ย ก็แปลกเหมือนกัน <laughs> เพราะว่า มันกินข้าวเป็นเวลาแล้วมันก็ไม่ได้มีความคิดความเครียดอะไรเงี้ยใครที่เป็นเบาหวานความดันโรคเลือด ให้เข้าวัดนะเข้าวัดแล้วหายแน่นอนเลย <laughs> รับประกันเลยหายแน่นอน อย่างวินัยไกรบุตรนะ ก็ อย่างหลวงตาสินทรัพย์หรือว่าครูบาทวีนะท่านก็บอกว่า ถ้ามาฝึกอานาปานสติยังไงก็หายนะ แต่เขาเห็นว่ามัน ลำบากอะไรประมาณนี้ไปปฏิบัติธรรมแล้วมันแบบ ดูลำบากเนี่ยหลายวันแบบรู้สึกเสียเวลาเนี่ยเขาก็ไปอะไรที่มันง่ายกว่า ไปหาอาจารย์ไพศาลเนี่ยไปขออโหสิกรรม ง่ายกว่าไงไม่ต้องปฏิบัติเนี่ย ถ้ามาปฏิบัติอย่างเงี้ยดูลมอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆแบบฟอกเลือด ตัวเองใหม่ คือแบบคนที่ไปปฏิบัติจะรู้นะอย่างเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยถ้าร่างกายมันถูกฟอก ออกไปมันก็จะขับของเสียออกไป ก็รักษาได้นะ แต่ถ้าเป็นแบบโรคที่มันเกี่ยวกับอวัยวะ ข้อต่ออย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นะมันรักษาตรงนั้นไม่ได้นะ แล้วอย่าไปเชื่อนะว่าการฝึกสมาธิจะรักษาโรคให้ใครได้นะ มันไม่ได้นะรักษาให้คนอื่นนะ สมัยเนี้ย <laughs> ยาก ยากมากเลยนะถ้าสมัยก่อนก็อาจจะมีคาถาอาคมก็พอได้อยู่นะ แต่โรคพวกนี้มันเกิดจากกรรมนะครับ เกิดจากกรรมเนี่ยมันลำบากนะมันลำบากนะ พูดเรื่องอะไรดีเจ้ากรรมนายเวรไหม <laughs> กำลังพูดกันเยอะเลยเมื่อคืนครูบาฉายก็เทศนะเรื่องเจ้ากรรมนายเวร ก็แล้วแต่เลเวลของ แล้วแต่ท่านจะเทศนะท่านจะเทศในระดับอนุบาลหรือว่าระดับประถมหรือว่าระดับมัธยมนะก็ท่านก็อย่าไปจำมาทั้งหมดนะเวลาฟังธรรมเนี่ยก็ฟังเอาผ่านๆเฉยๆอย่างที่เราเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะ มันก็มีทั้งเจ้ากรรมและมีนายเวรเนี่ย เจ้ากรรมก็คือคนที่เราไปสร้างกรรมกับเขาไว้ เราเจ็บตรงนี้เราเป็นมะเร็งตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยก็คือเราเคยไปสร้างกรรมกับเขาไว้แล้วเขามาทวง คือ <laughs> ที่ครูบาสายเทศก็แบบ ยังไงดีอ่ะไม่ให้เชื่อว่าจะมีใช่ไหม <laughs> ก็เอาผมจะพูดแบบนี้แล้วกันนะผมจะบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรน่ะมีนะแต่เขามาทวงตามหน้าที่นะมาทวงตามหน้าที่ คือมันจะสลับกันน่ะ เอาไงดีอ่ะ เรา มันจะมีทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่เป็น อยู่ในโลกทิพย์กับโลกจริงไงถ้าโลกจริงก็คือแบบเป็นคนหรือเป็นสัตว์ใช่ไหมเราสามารถโดนคู่อริหรือว่าโดนสัตว์ตัวนั้นตัวนี้หรือแมลงทำลายได้นั่นก็คือเป็นคู่กรรมกับเราเราเคยทำกรรมกันไว้เราก็ต้องมาใช้คืนแลกกัน ที่เป็นโลกทิพย์ก็เหมือนกันนะที่ผมบอกอ่ะ คือแบบเขาจะส่งมาไงเขาจะส่งมาว่า ในช่วงเวลานี้อายุเท่านี้นะเราเคยไปทำเขาไว้แบบนี้แบบนี้นะอย่างเงี้ยเขาก็มาทวงคืนไง มาทวงคืนอ๋อเราเคยไปแบบ ฟันคอเขาสมมติไปฟันคอเขาอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็จะเจ็บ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 อยู่เนี่ยก็คือแบบ มันแน่นอนอยู่แล้วนะ <laughs> ว่าเขามานะเขามานะ เจ้ากรรมก็คือคนที่เราไปทำนะไปทำใช่ไหมเขาก็มาทำคืนเขายังไม่ได้มาเกิดไงก็เข้ามาทวงก่อน ก็ดีนะมาทวงตอนเป็น กายทิพย์เนี่ย ถ้ามาเจอตัวจริงจะแบบ <laughs> ลำบากนะมาเจอเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นคนหรือสัตว์แมลงเงี้ยลำบาก ตั้งตัวยากนะแต่ถ้าเจ็บตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ย ก็ใช้ยารักษาอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นกรรมไม่หนักเขาก็ โอเคละพอใจละไปละอย่างเงี้ย จำไหมนะคำว่าเจ้ากรรมก็คือ เข้ามาทวงเรานะเข้ามาทวงเราส่วนนายเวรคือมาเฝ้านะเวลามาก็จะมาสองคน เจ้ากรรมก็ นายเวรจะบอกเจ้ากรรมว่าเอ้ย เล่นมันได้แค่นี้นะห้ามเกินนี้นะถ้าเกินเนี่ยโดนแน่นะโดนนะก็คือมีคนคุมนายเวรก็คือมาคุม <laughs> ไม่ได้แบบเฮ้ยตอนนั้นเขาทำให้ไม่ถึงตายนะแต่เองจะไปทำให้เขาตายไม่ได้นะเกิน ก็ต้องแบบ มีนายเวรคุม <laughs> ไว้อะนะ ก็เรื่องการรักษาโรค มันก็แล้วแต่เหตุนะมันแล้วแต่เหตุว่าจะหายหรือไม่หายนะแต่ถ้าท่านปฏิบัติไปเรื่อยเนี่ยเมื่อถึงเวลามันจะหายเองนะ อย่างพ่อขาวบรรชาติที่มีเนี่ยท่านก็ไม่หายนะ ท่านก็บอกเลยว่า ไอ้ขาที่ท่านเป็นมะเร็งอ่ะ ตอนท่านอายุ 7-8 ขวบมั้งท่านต้มน้ำอยู่นะต้มน้ำในหม้อ แล้วตอนนั้นท่านอยู่บ้านนอกท่านก็ไปเก็บ กุ้งหอยปูปลาอย่างเงี้ยมาใส่ไว้นะ แล้วก็โยนลงหม้อนะโยนลงหม้อที่น้ำเดือดๆต้มก็คือเขาจะต้มกันเลยไง ไอ้เนี่ยพ่อขาวอยากเห็นว่า เอ้ยมันไอตัวที่อยู่ข้างในมันจะเป็นยังไงเงี้ยก็ไปแง้มฝาหม้อเปิดดูเนี่ยแล้วไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกที่อยู่ข้างในเนี่ยมันเห็นหน้าพ่อขาวไง มันก็เลยจำเลยว่าเอ้ยไอ้คนเนี้ยทำกูเอากูมาต้มทั้งเป็นอย่างเงี้ย ก็เลยตามมาทวงไง พ่อขาวก็โดนตามมาทวงถึงชาตินี้เลยนะ ก็ท่านเป็นมะเร็งตอน50กว่า50กว่านี่แหละก็ทำตอน 7-8 ขวบอะมาทวงตอน50กว่า ท่านก็รู้ว่าเกิดจากอะไรอย่างครูบาอาจารย์ท่านก็รู้ว่าท่านปวดหลังเพราะอะไร เคยไปทำอะไรมาท่านก็บอกนะท่านก็บอกมันก็มีเหตุนะ เราเคยไปทำเขาไว้เขาก็มาทวงอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นเหตุนั่นแหละแต่ท่านพูดว่า เป็นวิญญาณหรือไม่เป็นเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะเทศนะก็แล้วแต่มันจะอาจจะเป็นความเชื่อก็ได้อย่างเงี้ย แต่ถ้าพอถึงทำจริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วว่ากรรมตัวนี้เคยไปทำอะไรไว้ตรงนี้เคยไปทำอะไรไว้อย่างเงี้ยตรงนี้เคยไปทำอะไรไว้มันฟ้องหมดนะมันมีเหตุนะ มันมีเหตุหมด ก็คนที่จะสามารถ พูดดีไหมเนี่ย <laughs> พูดดีไหมเนี่ย พูดก็ได้อะคนที่จะสามารถชดใช้กรรมแทนเจ้ากรรมนายเวรของเราให้อโหสิได้นะก็คือครูบาอาจารย์ระดับพระอรหันต์เท่านั้นนะ ครูบาอาจารย์ระดับพระอรหันต์เนี่ยท่านจะมีกระแสนะ มีกระแสพลังงานที่สูงมากนะ สามารถแบบใช้กรรม แทนให้ได้เนี่ยสมมุติแบบ สมัยก่อนหลวงพ่อเปลี่ยนเนี่ยหลวงพ่อเปลี่ยนนี่ วัดป่าอรัญญวิเวกนะสมัยก่อนเนี่ยมีแต่คนแบบอยากให้ท่านไปนะเวลามีใครป่วยเนี่ย หลายๆคนอยากให้ท่านไปอ่ะเพราะว่าท่านไปแล้วแบบ คนนั้นคนนี้ชอบหายนะคือแบบหลวงพ่อเปลี่ยนไปเยี่ยมหายหลวงพ่อเปลี่ยนไปเยี่ยมหายนะคือสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อเปลี่ยนจะดังมากนะเรื่องการรักษาคนนะแต่ท่านไม่ได้ทำอะไรนะท่านก็แบบไปเยี่ยมเฉยๆไปหาเฉยๆอย่างพระที่นั่นป่วยที่นี่ป่วยท่านก็ไปหาแล้วอีกวันก็หายอย่างเงี้ยคือแบบ เป็นมะเร็งหนักมากเลยนะเป็นมะเร็งแบบ ผมจำไม่ได้ว่าระยะไหนนะแต่เป็นหนักเหมือนกันนะหลวงพ่อเปลี่ยนไปปุ๊บแล้วก็กลับอีกวันมาหายเลยนะมะเร็งหายไปเลยก็แบบ น่าอัศจรรย์นะ หลวงพ่อเปลี่ยนท่านฝึก กสิณไฟมาก่อนนะ ฝึกกสิณไฟแล้วก็ ตอนหลังมาท่านฝึกกสิณพระอาทิตย์เลยนะท่านนั่งตากแดดเลย ก็กำลังฌาน ของท่านอ่ะสูงสูงมากเลยหลวงพ่อเปลี่ยน คือแบบ ใครที่เคยไปเจอหลวงพ่อเปลี่ยนนะหลวงพ่อเปลี่ยนเท่าไหร่80 กว่านะยังดูไม่แก่เลยนะหลวงพ่อเปลี่ยนเนี่ยโอ้โหแบบยังดูหนุ่มอยู่เลย ตอนที่ท่านจะละสังขารเนี้ย ก็ดูหนุ่มอยู่ ก็มันเป็นกำลังนะกำลังของกสิณไฟนะ ก็มีอิทธิฤทธิ์สูงนะ ก็ช่วยได้ อย่างท่านใช้วิธีการแบบ เจรจาไงบางทีท่านก็ไปเจรจาให้เอ้ยมันเจ็บเยอะแล้วเนี่ยโอเคไหมอย่างเงี้ย โอเคไหมต่างคนต่างอยู่อย่างเงี้ยก็พอคุยกันจบก็แยกย้าย <laughs> ง่ายไหมไม่ต้องรักษาอะไรเลยเดี๋ยวพอเปลี่ยนไปเยี่ยมเฉยๆหายแล้ว ก็ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ ที่ จากไปแล้วนะละขันไปแล้วไงถึงจะพูดได้นะถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่ยังอยู่ <laughs> มีชีวิตอยู่แต่พูดไม่ได้นะเดี๋ยวท่านเดือดร้อนนะ เดี๋ยวอย่างผมพูดครูบาอาจารย์คนนี้แบบรักษาได้เงี้ยเดี๋ยวแห่กันไปเดี๋ยวผมเดือดร้อนอีกครูบาอาจารย์เดือดร้อนอีกนะก็จะพูดไม่ได้นะพูดไม่ได้ถ้าท่านไปแล้วถึงจะพูดได้เอามาพูดกัน บอกว่ามันมีจริงๆเรื่องพวกเนี้ย มันสามารถทำได้จริงนะครับ เจ้ากรรมนายเวรนี้สามารถมาในรูปแบบคนในครอบครัวได้ไหมครับ ก็ใช่นะครับ <laughs> ก็สมัยนี้เจ้ากรรมนายเวรก็เป็นคนในครอบครัวนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนจะเป็นคนนอกนะแต่สมัยเนี้ย ใกล้ตัวเลยแหละพี่น้องพ่อแม่ <laughs> ญาตินั่นแหละคือจะทะเลาะกัน แล้วก็วุ่นวายกันเยอะนะในครอบครัวสมัยเนี้ยก็คือแบบ มีกรรมแล้วก็มาอยู่ด้วยกันมีกรรมแล้วก็มาอยู่ด้วยกันเนี่ย คือยุคนี้มันค่อนข้างจะโหดร้ายนะแบบบางที พ่อแม่เรายังไม่ได้เป็น safe zone เราเลยอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะก็ต้อง ใช้ปัญญาพิจารณานะครับว่าเราจะอยู่กับ คนแบบนี้ได้ยังไงจะอยู่กับคนแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยอย่างผมทุกวันเนี่ย ญาติคนนี้ผมจะอยู่ได้ยังไง ผมจะอยู่กับแม่ได้ยังไงตอนแม่เกิดสภาวะอารมณ์ต่างๆเนี่ย ก็จะต้องพิจารณานะ ถ้าห่างได้ก็ห่าง ก็คือบางทีบุพกรรมของเราก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราไง สร้างความเดือดร้อนเอ่ยหรือว่า ดีกับเราเอ่ยอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูว่าเราวางตัวยังไงให้พอดีนะไม่ใช่ว่ายอมยอมยอมทุกอย่างมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ คือการฝึก สติเนี่ยแล้วก็การเจริญสมาธิเนี่ยเพื่อให้ได้ปัญญานะ การยอมอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช้ปัญญาเหมือนกันนะ ซึ่งผมโดนมาก่อนละสมัยก่อนเนี่ยใครมาทำอะไรก็ยอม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 จนมันได้ใจอย่างเงี้ยสรุปว่ากูโง่หรือเปล่า <laughs> พอตอนหลังมา บวกอ๋อจังหวะนี้บวกได้บวกจังหวะนี้ถอยได้ถอยอย่างเงี้ยอ๋อเราก็ รู้ละรู้วิธีละแต่ละเหตุการณ์เลยต้องแบบมีลูกล่อลูกชนไง คือยอมได้แต่ไม่หักอย่างเงี้ยบางทีแบบ บางทีก็บวกเข้าไปให้มันกลัวบ้างอย่างเงี้ยคือแบบจะต้องอยู่ที่ ปัญญาของเรานะว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงเมื่อเจอกับคู่อริเมื่อเจอกับเจ้ากรรมนายเวรเจอคนในครอบครัวเอาเปรียบอะไรประมาณเนี้ย ก็ต้องพิจารณาเป็นเคสๆไปนะ อย่างหลายๆคนมาสอบถามผมก็มีเยอะนะปัญหาครอบครัวปัญหาคู่ครองปัญหาลูกเนี่ยผมก็จะแนะนำให้คิดบวกให้ทำแบบนั้นแบบนี้ ก็ช่วยได้อยู่นะก็บอก สอนไปอยู่ บุญแลกกันหาย มันก็ไม่เชิงนะมันเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์มากกว่านะ <laughs> มันก็ไม่ได้ใช้บุญแลกนะเจรจาได้อย่างผมเนี่ย หายนะเนี่ยผมบอกเนี่ยหายเลยผมเป็นมา กี่ปีอ่ะ ผมปากผมบวมตั้งแต่ผมอายุ6 เดือนอ่ะอายุ6 เดือน6 เดือนแล้วก็บวมมาตลอดเลยผ่าตัดไป2 ครั้งนะผ่าตัดไป2 ครั้ง จนอายุ37เนี่ยผมอายุ37เนี่ย หายอ่ะคิดดูดิเป็นตั้งแต่ทารกตอนแรกก็คิดว่าไม่หายเหมือนกันนะ ที่ผมบอกว่าหายก็คือแบบตอนวันที่ น่าจะประมาณวันที่27เดือนที่แล้วมั้ง27มิถุนายนนะที่ผมมาไลฟ์สดครั้งแรกอ่ะ แล้วปากผมยังบวมอยู่เลยอ่ะแล้วแบบ พอผมมาไลฟ์ครั้งที่2ประมาณ ต้นเดือนมั้งมันหายนะแบบมันหายไปเลยแบบ งงเหมือนกันก็คือแบบเขาไม่อยู่ละ เขามาตามจองผมตั้ง30 กว่าปีไง คือแบบตอนนี้เขาไปแล้วไปเฉยเลยอย่างเงี้ยไปแบบง่ายๆเลย ก็มีพระอรหันต์ ท่านหนึ่งเนี่ยที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าท่านไหนนะท่านก็มาเจรจาให้แหละเห็นผมแบบ ลงคลิปสอนธรรมะนะท่านเห็นปุ๊บท่านมีกำลังที่จะ เจรจาได้ท่านก็เคลียร์ให้ผมแบบ ก็ต้องขอบคุณท่านด้วยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ อันนี้แบบเรื่องจริงนะ <laughs> เรื่องจริงนะไม่ได้แต่งไม่ได้โม้นะไม่ได้มโนด้วยนะ ก็มันหายไปจริงๆอ่ะอยู่ดีมันจะหายได้ไงอ่ะ ก็ไม่ได้รักษาอะไรเลยนะ แต่ตรงที่บวมเนี่ยมันจะเป็นก้อนเลือดอยู่ข้างในนะตอนที่ผ่ามันจะเป็นค้างอยู่ข้างในก็คือเวลาผมทำอะไรปกติมันจะไม่บวมละ แต่ที่มันดูเบี้ยวๆอยู่ก็คือ ตอนที่ผ่าครั้งที่สองเนี่ยมันเอาก้อนออกไม่หมดแล้วมันไม่ได้ทำศัลยกรรม อย่างถ้าผมอยากหายตอนเนี้ยผมไปทำศัลยกรรมมันก็จะหายเลยนะ หายเลยไปผ่าตัดทำใหม่เนี่ยแต่แบบ ไม่เอาอ่ะกลัวเจ็บ <laughs> อยู่แบบนี้ไปก่อน ก็ไม่เดือดร้อนอะไร ก็คัดคนด้วย <laughs> ใครที่มองคนแต่ภายนอกนะเห็นปากเบี้ยวก็ไม่ศรัทธาแล้วก็ช่างหัวมันนะแล้วแต่มัน ก็เอาแบบนี้แหละอยู่ไปเรื่อยๆนะไม่ได้สนใจ